วันนี้เราจะพาไปดูธุรกิจแบรนด์เครื่องสำอางของไทยนะครับ เฉพาะส่วนนะครับเป็นเครื่องสำอางใต้วงแขนนะครับในแบรนด์ของโซลูชั่นผลประกอบการไม่ธรรมดาครับ เป็นร้อยล้านบาทเลยครับ
โซลูชั่นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางทาใต้วงแขนมาแรงด้วยยอดขายหลายสิบล้านเมื่อปีที่ผ่านมา ก่อตั้งโดยคุณแมน คุณตู่ อดีตพนักงานปิโตรเคมี และเจ้าของร้านสปา
ผมนิติกรสิงห์สัตย์นะครับ ชื่อเล่นชื่อแมน อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับเอ่อเป็นเจ้าของ แลบ เอ็ม ที เอส เอส Lab นะครับ หรือบริษัทมีสตังค์มีทรัพย์จำกัดนะครับ ที่นี่เราก็มีแบรนด์ปัจจุบันก็จะมีแบรนด์ชื่อว่า Solution นะครับ ที่ขายอยู่ในประเทศไทย
คุณแมนเล่าให้ฟังว่าเริ่มจากที่คุณตู่ ซึ่งเป็นภรรยา มีธุรกิจสปา และตัวเองนั้นมีความรู้ด้านเคมีโดยตรง ประกอบกับมีโอกาสรู้จักผู้ขายวัตถุดิบสำคัญสำหรับผลิตเครื่องสำอาง จึงนำความรู้ด้านเคมี และนวัตกรรมที่มีมาต่อยอดทางธุรกิจ โดยประยุกต์ใช้ในการคิดค้นสูตรเครื่องสำอาง ให้มีคุณภาพ มีจุดขายที่ชัดเจน สามารถสร้างความแตกต่างเมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่นๆในท้องตลาด จึงเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ทาใต้วงแขน Underarm Whitening ภายใต้แบรนด์ Solution ขึ้นเป็นชิ้นแรกเมื่อปี สองพันเก้า และมีผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าที่คว้ารางวัล Creator Award ของโครงการประกวดสุดยอดนวัตกรรม Seven Innovation Award ปี สองพันสิบห้า มาครองได้ ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปี เริ่มต้นจาก สอง คนจนมาถึงปัจจุบันมีพนักงานรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน ต้องผ่านการทดลองการศึกษาวิจัย ผ่านอุปสรรคมากมายไม่ว่าจะเป็น
ลูกค้าหรือว่ากลุ่มแม่ค้าหรือว่ากลุ่มคู่แข่งต่างๆเนี่ยเริ่มเห็นว่า สินค้าเนี่ยตัวไหนขายดีเริ่มทำเลียนแบบแล้วก็เริ่มมาดั้มราคาแข่งกันนะครับในปัจจุบันไม่ใช่แค่เฉพาะสินค้าครีมเท่านั้นผมเชื่อว่าหลายๆสินค้านะครับ คนไทยมักจะชอบมาดั้มราคาแข่งกันมากกว่าสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้ผลิตภัณฑ์มันอยู่ได้ยาวนานแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีแก่ลูกค้าที่ได้รับในของดีๆแล้วราคาที่เหมาะสมจะดีกว่าไม่งั้นถ้าเรามัวแต่มาหั่นราคากันมัวแต่ มาทำร้ายกันอย่างนี้ผมว่าก็ผู้ประกอบการแต่ละที่ก็เหนื่อยกันครับอันนี้คือสิ่งที่ที่ผ่านมาที่เราเจอทำให้ทางเราถึงมีจุดยืนที่ยืนที่เรียกว่าเราเน้นผลิตภัณฑ์เฉพาะทางเรียกว่าแปลกใหม่จากของคนอื่นเป็นหลักเพราะเราหลีกเลี่ยงการตัดราคาการมาแข่งขันราคากันทำให้สินค้าของเราถึงอยู่ได้ยันปัจจุบันนี้ครับ
รวมไปถึงสินค้าทุกชนิดที่ผลิตต้องคำนึงถึงปัจจัยต่างๆ ที่ไม่อวดอ้างสรรพคุณที่เกินจริง และไม่ผสมสารเคมีต้องห้าม หรือว่าสารที่เป็นอันตรายลงไปด้วย ยอดผลประกอบการเมื่อปี สองพันเก้า มาจนถึงปี สองพันสิบสอง อยู่ที่ สามแสน ถึง ห้าแสน บาทต่อเดือน ปี สองพันสิบสาม ไปจนถึงปี สองพันสิบห้า อยู่ที่หลักล้านบาทต่อเดือน และปี สองพันสิบหก คาดว่ายอดรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปี เติบโตขึ้นทุกๆปีแบบก้าวกระโดด สินค้าทั้งหมดของโซลูชั่นมีวางจำหน่ายที่ ทเวนตี้โฟร์ Shopping เซเว่น อีเลฟเว่น Facebook ไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท โซลูชั่นคอสเมติก ดอท คอม ซึ่งแผนการตลาดในอนาคตเตรียมที่จะส่งออกสินค้าไปต่างประเทศ อาทิ จีน ลาว และพม่า คุณแมนเล่าให้ฟังถึงส่วนประกอบที่ทำให้ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ว่า
เราสำเร็จทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะแค่ตัวเรา เพราะว่าทีมงานของเราเป็นหลักด้วยซ้ำที่ช่วยให้เราสำเร็จ ดังนั้นถ้าเรามีความสุข เขาก็ต้องมีความสุขด้วยเช่นเดียวกัน ครอบครัวเขาต้องมีความสุข ครอบครัวเขาควรจะมีความมั่นคงกับสิ่งที่เขาได้ทำงานลงไป กับสิ่งที่เขาได้ตั้งใจลงไปเช่นเดียวกัน